สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง ไอ ที ดี มีคำตอบ IT e-learning ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะคะสำหรับวันนี้นะคะเรามาอัปเดตข่าวประชุมบอร์ดประกันสังคมนะคะ ซึ่งมีการประชุมไปเมื่อวันที่ สิบเอ็ด ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะคะ เรื่องที่เรามีการติดตามก็คือสูตรการคำนวณเงินบำนาญชราภาพนะคะ ตกลงมีการเปลี่ยนแปลงไหมนะคะ และสิทธิประโยชน์กรณีว่างงานจะเพิ่มขึ้นตามที่เสนอไหมนะคะ ซึ่งวันนี้เรามาสรุปทั้งสองประเด็นนี้นะคะ สำหรับผลการประชุมบอร์ดประกันสังคม ก็มีการเปิดเผยข้อมูลเมื่อวันที่ สิบสอง ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ที่ผ่านมานะคะ โดยนายบุญสงค์นะคะ ทัพชัยยุทธ ปลัดกระทรวงแรงงานนะคะ ในฐานะของ ประธานคณะกรรมการประกันสังคม หรือจะเรียกว่าบอร์ดประกันสังคมนะคะ เปิดเผยหลังการประชุมนะคะว่ามีมติเห็นชอบอยู่สองหัวข้อหลักๆนะคะ หัวข้อแรกนะคะ มีการกำหนดอัตราการจ่ายค่ารักษาพยาบาลผู้ป่วยให้กับโรงพยาบาลเอกชนคงที่ที่ หนึ่งหมื่นสองพัน บาทนะคะ ต่อค่าน้ำหนักสัมผัสกลุ่มวินิจฉัยโรคร่วมด้วยเกณฑ์วันนอนนะคะ โดยจะเริ่มมีผลตั้งแต่วันที่ หนึ่ง มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะคะ ส่วนมติที่สองนะคะ มีมติเป็นเอกฉันท์ปรับเพิ่มเงินทดแทนในกรณีว่างงานเมื่อถูกเลิกจ้างนะคะ จากร้อยละห้าสิบเป็นร้อยละหกสิบตามที่เสนอนะคะ ส่วนระยะเวลาการรับเงินว่างงานยังคงเดิมที่ หก เดือนก็คือไม่เกิน หนึ่งร้อยแปดสิบ วันใน หนึ่ง ปีนะคะ โดยจะเริ่มมีผลตั้งแต่วันที่ หนึ่ง มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เป็นของขวัญปีใหม่ให้กับผู้ประกันตนนะคะสำหรับตารางเปรียบเทียบนะคะ สิทธิกรณีว่างงานเดิมเมื่อถูกเลิกจ้างนะคะ โดยยึดจากฐานค่าจ้างที่นายจ้างนำส่งประกันสังคม โดยฐานค่าจ้างจะใช้ค่าเฉลี่ยฐานค่าจ้างสูงสุด สาม เดือนนับย้อนไป สิบห้า เดือนนะคะ ว่าอยู่ที่เท่าไหร่ ถ้าฐานสูงสุดอยู่ที่ หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทนะคะ จากเดิมเราได้สิทธิ์ว่างงานต่อเดือนจะอยู่ที่ เจ็ดพันห้าร้อย บาท ก็ปรับเพิ่มเป็น เก้าพัน บาทต่อเดือนนะคะ สูงสุดก็ไม่เกิน ห้าหมื่นสี่พัน บาทต่อปีนะคะ สำหรับถ้าฐานค่าจ้างอยู่ที่ หนึ่งหมื่นสองพัน บาทนะคะ เงินทดแทนต่อเดือนก็ปรับเพิ่มเป็น เจ็ดพันสองร้อย บาทต่อเดือนนะคะ เงินทดแทนกรณีว่างงานนะคะ เมื่อถูกเลิกจ้างก็สูงสุดไม่เกิน สี่หมื่นสามพันสองร้อย บาทนะคะ ถ้าฐานเฉลี่ยอยู่ที่ เก้าพัน บาทนะคะ ก็จะได้รับเงินว่างงานต่อเดือนคือ ห้าพันสี่ร้อย บาทนะคะ เงินทดแทนการว่างงานสูงสุดต่อปีจะอยู่ที่ สามหม มื่นสองพันสี่ร้อย บาทนะคะ อันนี้ปรับเพิ่มเฉพาะกรณีที่ถูกเลิกจ้างนะคะสำหรับกรณีที่ลาออกเองก็ยังใช้อัตราเดิมคืออัตราร้อยละ สามสิบ อยู่นะคะสำหรับในกรณีที่มีการติดตามเรื่องแล้วสูตรการคำนวณเงินบำนาญชราภาพมีการเปลี่ยนแปลงไหมนะคะ จากผลการประชุมดังกล่าวนะคะ ไม่มีมติหรือการกล่าวถึงเรื่องการปรับสูตรคำนวณเงินบำนาญชราภาพนะคะ ดังนั้นสูตรการคำนวณเงินบำนาญชราภาพยังใช้สูตรเดิมนะคะ ใช้ค่าเฉลี่ยฐานค่าจ้างที่นำส่งประกันสังคม หกสิบ เดือนก่อนรับบำนาญนะคะ คูณอัตราร้อยละประโยชน์ทดแทนกรณีชราภาพ เมื่อครบ สิบห้า ปีเต็มหรือ หนึ่งร้อยแปดสิบ เดือนนะคะ ก็จะเริ่มที่อัตราร้อยละยี่สิบ และทุก สิบสอง เดือนก็บวกเพิ่มปีละ หนึ่งจุดห้าเปอร์เซ็นต์ เช่นเดิมนะคะ สำหรับวันนี้นะคะก็คงสรุปนะคะว่าผลจากการประชุมเราในฐานะผู้ประกันตนมีสิทธิประโยชน์อะไรเพิ่มขึ้นบ้าง และมีการเปลี่ยนแปลงอะไรบ้าง จะได้ทราบสิทธิที่จะเกิดขึ้นในปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะคะสำหรับวันนี้ก็คงแจ้งความคืบหน้าเพียงเท่านี้นะคะ ขอบคุณที่ติดตามนะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อไม่พลาดคลิปดีๆนะคะ แล้วเจอกันคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ